ไก่นี่บ่แม่นไก่ธรรมดาเด้อจ้ะ เป็นไก่ลัก ก็เลยแซ่บเป็นพิเศษค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวแนมเบิ่งเจ้าของไก่เพิ่นก่อนค่ะ เดี๋ยวเพิ่นมาเห็น สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็มาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดคือเก่าเนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เล็กสิพาพี่พาน้องมากินข้าวมันไก่ต้มค่ะพี่น้องคะ คึดอยากเนาะค่ะ มาพร้อมกับหมวกซานตาคลอสเนาะค่ะพี่น้องคะ เมรี่คริสต์มาสนะคะ ขอให้คริสต์มาสปีนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ขอให้มันเป็นปีที่ทุกๆคนมีความสุขเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มาค่ะ แซ่บๆกับเล็กค่ะ ข้าวมันไก่ต้มเฮ็ดเองจ้ะ น้ำจิ้มเด็ดมาก ไก่กะลักเอาของเพิ่นมาต้มเด้อค่ะ มา มาแซ่บๆกับเล็กเด้อจ้ะ ป๊าดโต ราดน้ำจิ้มเด้อค่ะบัดนี้ ซิมน้ำจิ้มก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บค่ะ มีน้ำซุปนำค่ะ รองคอนะคะ แซ่บอีหลีเนาะค่ะ ไก่ลักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คำใหญ่ๆเลยจ้ะ ตุ๋นไก่แบบ ตุ๋นแบบเปื่อยๆเลยค่ะ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆกับเล็กค่ะ ไก่แบบนุ่มแฮงค่ะ คำใหญ่ๆ ค่ะ ราด พี่น้องจ๋า อ้าปากเด้อจ้า เดี๋ยวเล็กป้อน <laughs> คำใหญ่ๆ เลยเนาะค่ะ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ข้าวมันไก่จานใหญ่ๆ แบบจุกๆ เนาะค่ะ เฮ็ดกินเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันจั่งสะใจเนาะค่ะ เฮ็ดกินเอง แบบเนื้อไก่แบบจุกๆ ไปเลยจ้ะ ไก่นี่บ่แม่นไก่ธรรมดาเด้อจ้ะ เป็นไก่ลัก ก็เลยแซ่บเป็นพิเศษค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวแนมเบิ่งเจ้าของไก่เพิ่นก่อนค่ะ เดี๋ยวเพิ่นมาเห็น แซ่บค่ะพี่น้องคะ ซดน้ำซุปฮ้อนๆ เนาะค่ะ กับข้าวมันไก่แบบนัวๆ แซ่บๆ ค่ะ โอ้ย มีแฮงค่ะพี่น้องคะ ซดน้ำซุปฮ้อนๆ เนาะค่ะ บ่ต้องเป่า บ่ต้องเป่าเลยค่ะ ข้าวมันไก่จานใหญ่ๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ จานใหญ่ๆ จุกๆ แซ่บบ่แซ่บ เบิ่งเอาค่ะพี่น้องค่ะ คำใหญ่ๆ แท้ พี่น้องคะ ข้าวมันไก่จานใหญ่ๆ จุกๆ เนาะค่ะพี่น้อง สุดยอดค่ะ ซดน้ำซุปฮ้อนๆ ค่ะ กะบวกกับข้าวมันไก่นัวๆ มันๆ เนาะจ้ะ พี่น้องคะ ปีนี้เนาะค่ะ เมรี่คริสต์มาสนะคะ ปีนี้กะเล็กกะขอให้พี่ๆ FC เนาะค่ะ มีความสุขมากๆ นะคะ ปรารถนาสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นค่ะ คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทองค่ะ หลั่งมาเทมานะคะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เล็กสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ สวัสดีจ้า